ดีครับท่านผู้ชมที่รักทุกท่าน วันนี้ถ้าไปตลาดมานะครับท่านผู้ชม ได้เงินมา ผมก็จะเอามาล้างนะครับ มาล้างน้ำครับ ใส่พวกน้ำยาล้างจานด้วยนะครับ เงินเขาเปียกครับ เปียกเราก็ต้องมาเอาตัวคีบผ้านะครับ ตัวคีบผ้ามาคีบไว้แล้วก็ผึ่งไว้นะครับ ผึ่งในที่ร่มก่อนครับ ให้เขาเซ็ตน้ำสักครู่เราก็จะเอาไปผึ่งแดดครับ วันนี้ก็มีพวกหน้ากากปิดจมูกครับ ออกจากบ้านไปแล้วก็เข้ามาในบ้านเราก็จะมาล้างครับ มาล้างน้ำเปล่าก็ได้ครับ เพื่อเอาฝุ่นออกครับ แล้วก็มาผึ่งไว้ครับ ส่วนมากเราก็จะใช้หลายตัวมากครับ พวกที่ปิดหน้าจมูกนะครับ เผื่อเราซักไม่แห้งนะครับ แล้วก็สลับกันไปนะครับ นี่สำหรับคนเดียวนะครับ <laughs> เพราะเราออกบ้านบ่อยครับ เพราะว่าส่วนใหญ่ก็จะไปส่งสินค้านะครับ ไปซื้อสินค้าไปตลาดบ้างก็ทำกันแบบนี้ครับ เพื่อความสบายใจของเรานะครับท่านผู้ชม แล้วก็สักครู่แดดคงจะออกแล้วครับ วันนี้ที่จังหวัดน่านนะครับ ฝนตกครับ วันนี้วันที่ 14 แล้วครับ วันอังคารครับ เมื่อคืนฝนตกมากครับ ก็รอแสงแดดออกก่อนครับ เพราะว่าวันนี้ก็บดๆ ครับ แสงแดดบด แดดไม่จัดจ้าน รอแดดเขาจัดจ้าน เราก็จะเอาเงินนี้ไปผึ่งแดดนะครับท่านผู้ชม คลิปนี้ก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนครับ กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งติดตามครับ สวัสดีครับ